The Voice Presented by True Move H สี่ จี สาม จี และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย เอ็น วัน mini จาก Oppo Smartphone กรุงศรี เอส เอ็ม อี กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Blind Audition ตอนนี้มีเพียงทีมสแตมและทีมคิมเท่านั้น ที่ยังขาดลูกทีมอีกคนละหนึ่ง
ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก บ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่ บ่งบอกว่าใจฉันยังคงมัน
เจ็บใจนะผู้รักมากไป ไม่เตรียมใจสบาย ไม่ระวังก็เพราะมัวแต่ไว้ใจ
ซึ่งผู้เข้าแข่งขันหลายต่อหลายคนที่ขึ้นมาบนเวที Blind Audition นี้ ก็ยังไม่ใช่คนที่โค้ชแตมและโค้ชคิมเลือกให้เป็นคนสุดท้ายของทีม
แล้วลืมมันให้สิ้นไปจากใจเสียคงดี
ผมว่าคุณเป็นคนน้ำเสียงดีนะครับ เนื้อเสียงก็ดีแต่อาจยังยังอาจจะยังไม่มีสไตล์ที่ชัดเจนที่มันโดดเด่นออกมา หรือว่าจะเรียกว่า เรียกโค้ชได้นะครับ อาจจะต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่อไปนะครับ
ปกติเล่นกลางคืนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
ก็จะมีสำเนียงของนักร้องกลางคืนจริงๆนะที่ที่เราจะ พอทราบได้ว่า
อืมมันมันมัน
ว่าร้อง
ใช่มันจะร้องไปแล้วมันก็จะกลายเป็นอย่างนั้นไปปีนี้เรามีนักร้องอาชีพมาเยอะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่พวกเราก็ยังพูดอย่างเสมอแล้วก็คือนักร้องอาชีพจะมีเสียงกลางๆที่เป็นเสียงที่ฟังสบาย ร้องเพลงได้ทุกแนว แต่สิ่งที่จะขาดไปก็คือ สไตล์
ช่วงท้ายๆจะมีช่วงเทคนิคที่เหมือนกับจะหาเสียงตัวเองเจออยู่แล้ว original ยังไงมันก็ที่สุดแล้วอะแต่ตัวเองอะเมื่อกี้มีท้ายเสียงที่ตัวเอง
ค้นเจอ
ค้นเจอ ในเสียงในช่องของเราที่ฟังแล้วดีถ้าเลือกช่องนั้นมาใช้ตั้งแต่แรกเนี่ย
มีสิทธิ์
จะดีมากเลย
ปีหน้าคงหายตื่นเต้นเดี๋ยวมาอีกรอบแล้วกัน
โอเค
ดีครับ
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณครับ
มาดูกันว่าที่ว่างสองที่ของทีมสแตมและทีมคิมนี้จะใช่ที่ว่างสำหรับผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปนี้หรือไม่
สวัสดีค่ะ ชื่อเครือทิพย์กระจ่างโพธิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อปอยค่ะ ตอนนี้ก็ เอ่อเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ทำงานอยู่ที่หาดใหญ่ด้วยค่ะ
ได้ข่าวว่าน้องปอยนี่ร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆเลยอะฮะ
ค่ะ
ร้องอะไรร้องคาราโอเกะป่ะหรืออะไร
คาราโอเกะ
คาราโอเกะ
คุณอาเนี่ยจะเปิดร้านคาราโอเกะเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยได้มีโอกาสแบบ ตอนกลางวันเนี่ยไปนั่งเล่นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เปิดเพลงร้องเองคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชอบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จริงจังมากขึ้นตอนมัธยมค่ะ ก็มัธยมมีโอกาสได้เข้าโรงเรียนประจำจังหวัด แล้วก็ในโรงเรียนเนี่ยจะมีวงลูกทุ่งของของโรงเรียนค่ะ แล้วก็เลยเป็นนักร้องประจำวงลูกทุ่งค่ะ แล้วก็ร้องมาตลอด จนถึงตอนนี้ค่ะ ความฝันของหนูก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้เราทำในสิ่งที่เรารัก และ ครอบครัวเราสบายด้วย สบายทั้งใจแล้วก็สบายทั้งกาย
ตั้งสติให้ให้ดีๆ แล้วก็มั่นใจเต็มร้อยมีสมาธิ
ทำให้ดีที่สุด
อ่ะคุณแม่ล่ะ
ได้ก็ได้
อย่าตื่นเต้นเต้นเล็ก
ให้ลูกตั้งใจในสิ่งที่ลูกชอบนะคือฝันมาตั้งแต่เด็กๆ
หนูไม่สัญญาว่า หนูจะทำได้หรือเปล่า แต่หนูจะทำมันออกมาให้ดีที่สุด ให้สุดความสามารถที่หนูมี แล้วก็ จะทำให้พ่อกับแม่ ภูมิใจในตัวหนูให้ได้ค่ะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอ ต้องการแต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะไกล โอ้ ไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยัง มีความหมาย
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ
โอ้โห
ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อปอยค่ะ เครือทิพย์กระจ่างโพธิ์ค่ะ
เครือทิพย์กระจ่างโพธิ์ครับผมเสียงพ่อพริ้ง
ตัวบางๆไปเอาเสียงหนาขนาดนั้นมาจากไหนนะ
น้องมีไส้ไหมลูก
มีค่ะ
โอ้ตัวเล็กมากตัวเล็กมาก
ๆอยากจะบอกให้น้องทานข้าวเยอะๆนะครับ ที่เป็นห่วง
ทานแล้วค่ะแต่ว่ามันไม่อ้วน
แต่ไม่เป็นไรตั้งแต่นี้เป็นต้นไปได้อยู่กับพี่คิมพี่คิมจะมีอะไรให้ทานตลอดเวลา รับรองว่าน้องจะอ้วนขึ้นครับ
The Voice เนี่ยถ้าไม่มีน้องก็จะไม่เกิดเป็นสีสันอีกสีสันหนึ่ง พี่คิดว่าพี่เลือกเลือกอะไรที่ที่ พี่คิดว่า The Voice แต่ละปีนะคะใครคิดว่ามาอยู่ทีมเจนนิเฟอร์คิมนี่ต้องพ่นไฟต้องอะไร บางทีพี่ก็มองหาสิ่งใหม่ๆที่ทำให้พี่ได้ไม่ใช่แค่แค่น้องเรียนรู้จากพี่พี่ก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากน้องเหมือนกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมค่ะ
อยากบอกให้ครอบครัวได้รู้ว่าหนูทำได้แล้วแล้วหนูจะพยายามต่อไปค่ะ
โค้ชคิมได้คุณปอยเป็นสมาชิกคนสุดท้ายของทีมตอนนี้เหลือที่ว่างจากทีมสแตมอีกเพียงที่เดียวเท่านั้นมาดูกันว่าสาวตัวเล็กอายุ ยี่สิบสาม ปีคนนี้จะใช่สมาชิกคนสุดท้ายของทีมสแตมหรือไม่
สวัสดีค่ะชื่อกุญจิราทองคงนะคะชื่อเล่นชื่อเอค่ะตอนนี้กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ แล้วก็ทำงานร้องเพลงไปด้วยค่ะเริ่มชอบการฟังเพลงก็คือตั้งแต่เด็กๆเลยคือตื่นเช้ามาพ่อก็จะเปิดแบบเครื่องเสียงมาแล้วอะเพลงพี่แจ้บ้างเป็น บี จี บ้างเป็นบิทเทิลอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นความรู้สึกที่ดีพอตื่นมาเช้าเจอดนตรีรู้สึกว่ามันจะเป็นวันที่ดีอะไรอย่างเงี้ยเวลาตื่นมาก็จะอยากตื่นก็จะทำให้แบบติดฟังเพลงตั้งแต่เด็กๆเราก็ฟังฟังฟังแล้วก็เริ่มตอนนี้ก็อยากร้องร้องตามแต่ก็ยังไม่ได้เรียนแต่ชอบชอบร้องเพลงมากคือก่อนจะเข้าปีหนึ่งก็ตอนนั้นก็แม่ก็บอกเลือกได้แล้วนะต้องเข้าอะไรแล้วแบบโหเรียนไม่เก่งเลยก็ทำเป็นอยู่สองอย่างก็คือร้องเพลงกับวาดรูปมันทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วอะ <laughs> ทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้วก็ ถ้าได้อยู่กับตรงนี้น่าจะมีความสุขก็เลยเลือกระหว่างวาดรูปกับร้องเพลง แต่ว่าอยากมาร้องเพลงมากกว่า แล้วก็เลยเข้าเรียนปีหนึ่งแล้วได้ฟังเพลงเยอะขึ้นก็แบบเหมือนเปิดโลกเลยว่ายังมีเพลงนี้ด้วยแบบโอ้โหเพลงนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำให้แบบชอบร้องเพลงเข้าไปใหญ่
เออให้กำลังใจหน่อย
ดีๆนะ
โคตรแมนเลย <laughs> โรแมนติกมากๆครับโอเคขอให้โชคดีนะครับครับผม
คือเอ๊คาดหวังได้พัฒนาตัวเองคือการถ่ายทอดความรู้สึกมันอาจจะได้แบบในที่เล็กๆเราอาจจะไม่ตื่นเต้นมากเราคุมอารมณ์ตัวเองได้เรานึกได้แต่ว่าในที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่แน่ใจว่าเราจะถ่ายทอดได้ดีเท่าไหนแต่เราอยากจะทำให้มันแบบเราอยากจะถ่ายทอดให้ได้อะเป็นความฝันว่าจะถ่ายทอดความรู้สึกในการร้องเพลงออกมาให้ได้ให้เต็มที่ที่สุด
ยืนอยู่คนเดียว ฉันเปล่าฉันเปลี่ยวหัวใจ ฉันยืนอยู่คนเดียวได้ยินไหม มันเหงาหัวใจเหลือเกิน และฉันคงจะทนต่อไปอีกไม่ไหวคงต้องมีใครมาดูแลหัวใจ ทนต่อไปอีกไม่ไหวอยากจะบอกว่าฉันมีเพียงรัก อยู่เต็มหัวใจ อยากรู้ มีใครจะมารับเอาไว้ คงต้องมีใครที่ต้องการฉันใฝ่ฝันหยิบยื่นหัวใจ คงต้องมีใครที่ต้องการฉันที่จะรัก ตลอดไป
สวัสดีครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
ชื่อเอค่ะ
เอ
เอ๊ะเสียงใหญ่กว่าตัวแย่เลยอะนึกว่าต้องเป็นผู้หญิงตัวโตๆเอ๊ะตัวเล็กนิดเดียวเอง
ใช่ค่ะเป็นโปลิโอ
เฮ้ย
เป็นผอมเฉยๆค่ะ
โอเคตกใจหมดเลย
ตกใจ
โอ้นึกว่ามีคนไข้อยู่ในทีม
อายุเท่าไหร่เรียนอยู่ที่ไหนหรือเปล่า
ยี่สิบสามปีค่ะเรียนอยู่ศิลปากรยังไม่จบค่ะ
อ่าศิลปากร
ของโปรดเลย
ปกติร้องแนวไหนได้บ้างครับนอกจากเพราะๆนุ่มๆแบบนี้ร้อง
ส่วนใหญ่ก็จะร้องก็ถ้ามันๆก็จะร้องเพลงเก่าๆแบบพวก
มันๆ
rock and roll บ้างบิทเทิลอะไรแบบนี้ค่ะ
ชอบ Beatles เหรอครับ
ค่ะ ก็มีหลายวงที่เก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเอาเอาขอให้ฟังสักวงได้ไหมครับ
ร้องเพลงเก่าๆให้คนแก่ๆฟังหน่อยสิคะ
ร้องเพลงเก่าๆให้คนหนุ่ม
ค่อยๆนึกไม่ต้องซีไม่ไม่รีบ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ครับ
อะไรก็ได้
จ้ะ
There's a places I remember all my life, though some have changed, some forever, not for better.
โอ้ยพอจัง
Some have gone and some remain. All these places have a moment
ยินดีด้วยดีมากเลย
with lovers and friends. I still can recall. Some are dead and some are living. In my life, I love them all.
โอ้ยเพราะมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
มี
โอ้ยเสียดายอ่ะ
มีเสียงที่สากเล็ก ๆ แล้วอยู่ในภวังค์ดีมากเลยนะเนี่ย
คือโทนเสียงต่ำเสียงต่ำของเขาเนี่ยมันแน่นมากแต่ในขณะที่เขาหลบขึ้นสูงเนี่ย มันก็ยังมีความ
เนียนกริบ
พุ่งทะยานอยู่อ่ะ
เออ
ใช้คำว่าอะไรดีอะพี่
ถูกแล้วพุ่ง
ถูกแล้วใช่ไหม
ร้องดีมากนะ ยินดีด้วยเลยที่ได้
ขอบคุณมาก
อยู่ทีมพี่สแตม
ไม่ต้องแย่งกับใครเลยสักคน ได้น้องเอเข้ามา ในทีมสแตม ไม่ต้องแย่งพี่โจพี่คิมหรือว่าพี่ก้องเลย ได้ใช้เลย โชคดีจุงเบย ยินดีด้วยครับ
คุณเอเป็นสมาชิกคนสุดท้ายของทีมสแตมและเป็นคนสุดท้ายที่ผ่านรอบ Blind Audition มาได้ และนี่คือโฉมหน้าทั้งหมดของผู้เข้าแข่งขันที่ผ่านรอบ Blind Audition ทีมก้อง ทีมโจอี้ ทีมคิม และทีมสแตม สัปดาห์หน้าการแข่งขันรอบ battle จะเริ่มต้นขึ้น ผู้เข้าแข่งขันในแต่ละทีมจะถูกจับคู่เพื่อ battle กัน
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้
ยิ่งได้ใกล้เธอคนนี้ยิ่งมีใจเธอมากทุกวัน
รักเธอแล้ว
ใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงห้องไป ขึ้นมาใหม่หัวใจกันแรงเหมือนเก่า
แต่ละเสียงจะถูกดึงศักยภาพให้ออกมาอย่างเต็มที่ด้วยฝีมือของโค้ชทั้งสี่และผู้ช่วยโค้ช การจับคู่ battle ที่มีเพียงหนึ่งเดียวที่จะเป็นผู้ชนะ
ใช่รักไม่รักใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ไม่ซ่อน ในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้นแต่ไม่ต้องสัมผัสเธอ
บางคนเท่านั้นที่จะได้ไปต่อ บางคนจะต้องกลับบ้าน
คนที่
ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์
ผมขอเลือก
และบางคนก็จะได้โอกาสสู้อีกครั้ง ใน The Voice สัปดาห์หน้า